หนาวว่วเพื่อน่ปหนาวเอ้ยนะมันคืออีอย่าง <Now S 1> อีอย่างคือเอ้ยภาษาพุทธไทยนี่ภาษาพุทธไทยเนี่ย,ย,ยต้องหนาวเอ้ย,าอยกาบสบายดีและสวัสดี้อพ่อแม่พี่น้องเอฟซีว์สกุสุขคน บ่ว่าสิอยู่ในละต่างประเทศกะยินดีต้อนอออรับเข้าสู่ช่องบอ่อไรพะลุยคือเก่าพี่น้องเอ้ยโอ้อากาศหนาวหลายพี่น้องเอ้ย16 17องศาพี่น้องเอ้ยหนาวเย็ยนจ่อยจอย่จอยเขามีมืม้อนี้อยู่อยู่ที่บ้านสาวานันแม่้างลูกนึงพี่น้องเอ้ยมาอัปเดตให้พี่ให้น้องเฮาได้เบิ่งก่อนเนาะพี่น้องกบ่ได้มาหาเพิ่น ได้มือแล้วพี่นองง้องเลยเดี๋ยวกจะเข้าไปหาทางเพิ่นก่อนจักเพิ่นเห็ดหยางอยู่พี่น้องเลยอ่ะเปิดภาพมาครับพีพ่น้องเลยสาวันกําลังเห็ดหยางโยพักพักโดยสบายดีเด้อโดยสบายดีอ่ะพักแมหน,นาวก็ถึกน้ำห,หนาวแล้วเนาะฮะเย็นเย็นเลยเย็นเย็นขวิดบริยาณใกล้หัวน้ำเดี๋ยวนี้ขอ่อยนี่ ได้อาบน้าู่บ่ <c oughs> อาบอยู่มืเชื่อแล้วมืเชื่อแล้วอาบอยู่อาบอยู่บ่ <c oughs> เป็นยังอีก <c oughs> ขี้ขาดยิ่ติดน้ำเนี <c oughs> ่ยเดี๋ขี้ขาดยิ่ติดน้ำเนาขี้ขานพัก <c oughs> พักก็ตายแล้วบ่ <c oughs> ขี้ขานโอ๊ย <c oughs> บ่ตายดอกบ่ตายบ่อากาศมันหนาวดิอากาศหนาวอยู่เนาะฮึ <c oughs> ะพดพักไปเอาน้ำอยู่ใช่นไง tại mẹ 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 mình mẹ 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 bớt mẹ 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 đây mẹ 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 sáng có mẹ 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 ส่งชีบเบิดเน่าหนามเพราะว่ามันใกล้ภูพี่น้องเลยแต่กระเบิดเนาะเบิรบอได้มาหาทางสาวันเพิ่นกะหลายมือเติบพี่น้องเลยเพราะว่าหาชิคกับขึ้นมาแต่บ้านพี่น้องเลยเป็นอะไรหนาววะยามื่อคืนแห้งชิเย็นจ่อยจ่อยแล้วเนาะนแต่นี่ก็ยังขาสั้นอะไรแ้วนี่พี่น้องกับ เชีงใหม่ทงางมาไลกะสิได้กลับเข้าห้องแล้วพี่น้องบวไายคือกันเย็น,น,ยนแห้งอยง่างนี้พี่น้องบวกกับบ่อยากลงข้ 15, อจากรถพี่น้องหนาวเย็นแห้งสิบห้าสิบหกองศาเรียนความหนาวในเบิรงอยู่บ,บ่โบกูสาเอาบริเบิรงบ่ใช่ในโทรศัพท์ก็เลยาเห็นกับโบกูฮะบริเบิรงบ่ใช่ในโทรศัพท์ลินลินชื่อโทรศัพท์ชื่ออะไบ่ชื่อแล้ว ฮะซื้อแล้วซื้อเมื่อแหร่ซื้อเมื่อใดเมื่อนั้นเอาเงินไม่ใช่ซื้อเงินไอหมอบใหแล้วอยากได้โทรศัพท์ก็เลยซื้อโทรศัพท์เนาะแม่ด้มันจะได้สะดวกสบายพี่น้องเลยสบายไปพุ่นไปพี่แดงดอยเสียงกระซิบสั้นๆจักรลาดโทรศัพท์ดานปลายดานปลายปลายมันเท่าไรเจ็ดแสนทู๊ กลัวเขาโทรศัพท์กขได้นีเบ่อโทรศัพท์เจ้าคิดว่าทรายเหนี่ยวมองก่อนมาโหแม่โม้แบบบ่อเบื้หูรุ่นโทรศัพท์แด่รุ่นไหนรุนไหนอาจจะไปเชื่อจะเบื้องหูรุ่นไหมแม่แบบเขาเขาว่าเขาเขาบอกราคาละเอาเออเอาเล่นี้รนใช้เบิ้งรุ่นมันนะอือดุนยัง้งหนิจ้าหูเหมกันนี่พี่น้องเลย

ก็เห็ดแต่มือได้สวนพักนะคือเกิดคอยบานมือไอ้โอ้หมือได้คอยมือเงาเอาแน่ยกับมือนั่นแล้วมันมันโดนได้แล <Brothers> <f staring> <t UC S> ้วประมาณท้ามือด้วยด้วยแต่มันเออเลยอ้วยโคเย็นเลยดีเหนาะไงโมเย็นเนาะทำมือเพื่นได้เห็นมีทั้งทีมงานเพื่อนเข่ามาหาหลายคนอยู่ปะ กับม่ค่อเไอเข้าตรงนี้เป็นอะไร <laughs> เป็นอะไรล่ะ <laughs> เป็นอะไรอ่เอ่าขอให้ผ <laughs> ู้สอบเด้สจายด้วยนะฮะอืม <laughs> เอามาอีกอยังไงน,นี่เปิดให้เบิ้งในสวนพงสวนพักนะฮ <laughs> ึงามมาดีพี่น้องเลยสวนพักเพื่อนกันเจ้าว,ว่อเห็ดนี่ ờ, kia nồng mẹ cho bán mẹ rồi cho bán mẹ rồi anh cho bán nổi nổi ờ, nì bán được hả tụi nhì ờ, nì bán được hả tụi nhì dùng để làm gì này là gì mặt tiêu, Những bên mồn những mà nè, này bên nè à, hả? bên mồn những mà bạn. Những bên môn. tìm bên <laughs> môn. Khẩu bên môn. Những bên môn. Những bên môn. Những bên môn. tít bên môn. Những bên này. Ui, <laughs> <laughs> uh, nào thế Những bên môn. này bên môn. Những bên ักแตงคือคือปลูกไว้เป็นหุ่มเป็นหุมน่มในนี้แบบมันขึ่นมันสีบอนั่นเพื่อเยอะมันออกมาเลยปลูกขายบอปลูกกินแั้ก็พอขายแล้วนแล้วก็ปลูกหลร้ายเลายแต่มัน่แ่แล้วก็ปกล,ะล,ะลูกว้แล้วหอมเพลินีเ <c oughs> นะะาะก็บาหลายนะียนย่ตัดยตัดใหม่ในี่ก่ยาตันที่พัใหม่ใช่ <c oughs> ไปนี่แถวข้างเขาวาดนี่ครับบ้านบ้านตะนางเงี้ยงนะโอ้ไม่ลอยเลยพี่น้องมั้ยอบ้านนั่นนั่นเลยครับเพิ่นเพิ่นให้เอาอยู่บระมาณบ่อยู่สายอุคุนบ่ทางเขาวาดตะนางจะเคยไปบ่ทางทางทางตะนาอยู่สายบ้านตะนาวหูใกล้ชิฮอดบ้านดงกคนบ่ฮู้บขับวิทย์ขับวิทย์ เทนทายเชื่อม really ับอกระได้บุกกาได้ได้ชำนี้กับพ่อเห็นไหมล่ายเกยวกัเนื้อหนาวติดแล้วคือต้นหน่อยฮะเอาเอาปลูกเป็นในได้บ่ในปลูกใช่ได้บ่หรือว่าเอาเวี้ยเอาเบียมันไี่ละไปข้อของข้าวเด้อยังข่อยยัน้อยบ่งพักก mười đại đấy là sự hương nó khác nè đấy à à còn bò sẹp là bò tị đó bò tị đó ồ bò sẹp còn tị nữa nó bò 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 hay bò bò sẹp khỏi tí đấy khỏi ôi khỏi khăn bò sẹp khỏi bò bò sẹp đó đấy Ăn khăn khỏi kín ở với này là mấy anh đó hả khăn khỏi bò tị cả mình bò sẹp đấy bò lấy phơi tự mình bò sẹp đấy khỏi đấy

đây, kìa, đây phạc xào văn phần cả, ngam thịt phô ui, cả hốt nằm đi đấy nó sang ngay vai à, phải rồi cháy cho cháy cháy มีแต่ไม่ไล่ไม่บงไม่ไผ่บ่แม่นไม่ไผ่ไม่ไผ่บ้านมีเคยเคยฟ้องฟ้องมีถูกอาคาเห็นอยู่อะไรเห็นนาบ่ใช่อยู่บ้านแม่นเห็นนาก็ก็คือกันกับบ้านทุกข้อนี่แหละแม่นคือบ่คือว่าป่ามันยังกระไดมันเจ้าข่าวเบิ่งช่องใครบ่เห็นบ่เห็นนู่นเห็นมันงเออ มวนอยู่ด้วยมวนบอเจเจะเคยไปบ่เคยไปใส่ไปแถวนั่นแหละจะคือหูว่าม้วนเน่ยก็แบบว่าเบิ้งเด็ดเบิ้งเบิ้งเบิ้งเนะเป็นตะม้วนนะเบิงเป็นตะม้วนบริเวม้วนจังนี่อิ่มเลยอิ่มบ่เมื่อยดอกแบบเขาเคยแล้วเอเด็กเขาเนี่ยมาอิ่มแล้วน้อยคือ่าเขาไป แในโตเมืองแบบเเคยเฮ็ดแล้วเมื่อยเนะ่ยคนในบ้านนี่เด้เป็ดเบี้ยคนโอ้ยมันมือเมื่อยนั่นแต่อยู่ในหผมแต่เมื่อยเลยเวจ้าองเนี่ยตะแดดเอ้ยแต่มาได้จะเฮ็ดหตเมื่อยเออข่อยยังของใจอยู่เวเวลาเพิ่นเบ่าแบบว่าข่อยถามแบบว่าหนาววะเพิ่นว่าหนาวเอ้ยนะมันคืออีหยังหนาวยังคือเอ้ยพัชชาพุทธนี่เด้พัชชาพุทไธเนี่ยต้องหนาวเอ้ยบอก เอ้ยแม่นาวเอ้ย uh บ่าวนาวนาวน้าวหรชื่อนี่ก็ไม่ได้บ่ต่ว่าเคลอยแล้วภาษาไปภาษามันเนาะคล้อยเดีอย้นี่หันแบบวาด้นแล้วมาอยู่บางทีถ้าใส่ได้แต่คนบ้านทำอีดนั้นเขาไม่พูดทั้งภาษาคนนี้แต่ภาษาทางทางบ้านผัวคลอยภาษาผู้ผู้ไทยเนาะแม แบบมันตั้งกันเดี๋ยวเจ้าวว่าน้ำพ่อน้ำแม่กับว่าภาษาพูพูไทยอย่างนี่พรแล้วเถิงนี่แล้วเถิงแบบว่าน้ำลูกแค่นั้นต้องไปใส่ตัวมันเคยแล้วหน่อยหนาวหนาวกระจุยไพ่พีงนะแม่ผมฮะดยังคืองดโอ้ยเนาะ Khỏi đột ước cháy, khỏi quạo, khỏi lưu luôn lắm nè, quá gắng. Một ngột, một ngột ấy, sáng ngàn. Ồ. Khăn. Hãy lau đến phần nào, Thằng... ...Sao. Sao? Ra, này Sáu hát Sao hát mà ao nấm à lao biết không này men vào lao vào lao studio studio hả? coi chữ là mình con lao, chữ tặng sư lao nói Nói, không có tờ nói à, oh, nó, cả cửa cháu gì đây đó à. Cháu, cháu tờ cả cứ sư nói à. Khoi đi đây, khoi bật nè đây Cháu có nhắn sư văn bài phục à. Khoi cả sư văn à. cái cứ văn. gần nữa, à. ừ. hành... ừ. báo nhau hành thức lại lao cái xuống ừ. เบา n h าวันที่เราไตังนนนั่นก็ประเนชื่อเราอันนั้นกับชื่อก็ชื่อซ่องเราจะชื่อนั่นก็ไดชื่อเราชื่อเน่ะชื่อชื่ออินเบาอินแมนแต่งามเปลี่ยนบัวแมนเปลี่ยนมันเป็นชื่อซ่องของเพิ่นเปลี่ยนแล้วภาษาค่อยแบบเปลี่ยนเลยเลยเขห้องแล้วชื่อแัเขาไปชื่ออันนัแต่ชวนนายกะในทีมงานก็เอิ้นเพิ่นเบา nhả วั ในบ้านนี่กับเบ้ายาเมือนกันแบาไมค่อยใไ่แ,แ,ไไแดงม,มาเม่น,นี่เม่นั้นเราคอเอเบานี่เบานั่นเจะจืยัอบอกพูดเขามาหาเจ้ามีภายในเขามาถ่ายจ่ะโูเลยโ้เลยเจ่จืกอับขบออายุเท่คอ,บอ,อ,อยบอจืเน,นี่ยจืดแล้แบบนี้นะคงค่อยก็คือกันบอดได้คอยเว้นนะคอยลงเยนืมลยร่งะคืดคืดกับบอออก sao <laughs> không món đấy? Á, Từ đi nữa Rồi này hẹn Tết này ai nữa đâu? nữa đây? Bảo Lạy À Bảo Lạy, à. Bảo, à. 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 bảo, à. à. <laughs> à. bảo Tôn khỏi bỏ kinh nghiệm <laughs> ลปุ่วนมาวานนี่ได้แต่นั่งอยู่ในเตียงบ่เตียงบ่เตียงาขนาดคอยบอกว่านั่งอยู่ในเตียงอยู่ในเตียงยังขึ้นอยู่ก็บ่จอ่าอันนั้นก็โตชุ่มสูงนะไปหาน้าไม้น้ำแมนแมนเจ้าเจ้าก็ะไบว่าวานนี่ไปไปนหาไปหาน้าไม้น้ำกันกับน้องไซแล้วก็ สาวสมอนสมอนเนาะอือไปหาไก่ปะก็บไก่แท้นี่ยแหละอืมไก่ก่ยังมีอยู่เนาะมีเลยอ่าข่าลุกแมนแท่งเต๊กมาใหม่ฮนไล่อืมแต่คิดคาดมบเข้ามันเข้ามันยาอ่าได้อเด้อเริ่มอื่นเด้อชิมากินน้ำเด้อเบื่อ่าก๋วยแทะได้เอาก๋วยฮัก๋วยกามากินแท้ได้เด้อนี่นึ่งจังบอกแกงแกงไม่ถ่าเด้อ มันมันบ่แซ่บแบบบ่มีลายแหน่เลยมีวิทยาคะแนนแกงใซ่แต่เป็นโนเกลอะไรย่าเลยปลาแดดกับบัวช่บ่มีเด้ปลาแดกกับบัวีเจ้าคือไไปปซื้อเพิ่นบ่ได้กินบ่แม่นพ่อแม่พ่อคอยแต่บ่ได้กินปลาแดดแบบเราเราขล้ำเลยเจ้าได้แต่กินอยู่บ่ก็กินอยู่แต่เขาหายตลอดเขาใหกินนะเขาบ่ให้กิน ลูกค่อยเป็นฮิตเลยข่อยนี้บบมีแประลกยใช่ถือว่าแล้วแล้วนด้อยแต่ตอนตอนอยู่เฮือนผัว่อยแบบว่าเคยกินประแดดละหมากรถีกินปลาแดดี่สัยนั่นหรอว่มันกระซำกินต้มมาแล้วเนาะน่มันบ่แซบเลยหรอ่าเอาเเฮาก่อนให่เพื่อนกินเขาก็ตักแบงออกก้อนเลือว เอากระชังไซ่มันโมเสบเด้เอาทั้งทั้งพอญาติเพิ่นบอกินนะแลเขาก็ตักให้เพิ่นก่อนแล้วก็แล้วเราอยู่กินอี๋แล้วเขาก็ตักละลายแล้วละตักละลายมันมันโมเสบนะเห็นนะนะนะแต่ว่าแกงละาใส่เลยใส่ฟ้อนกันด้วยแซร็จเแล้วจะกระตักออกเลยกะตักออกแบงไปเห็เพิ่นนะเขาก็ใส่ข้ามม้อแบบนี้แบบว่าค่อยกะเจ้าเจ้าก็ชสินเนาะชินกินนะอ่อ่า Mẹ vào vô tí lên á à. Rồi Chịn là đây cả chịn Vô tí rồi ừ. Nó cho gàn khỏi Hay chứ khỏi chịn cho cả xay Bắp đác hề Gàn đó mưa ươn đó đấy Mà tuốt đó Hèm Bên nhắn chép kho bỏ hèm hèm nhá Hèm Nào nào nhá Chép เมพัดวิววิวแน้วในปองนนี่เนาะจั่วช่างกระเชียันตุมต่มตุมต่มตุ <laughs> ่มตุ่มจัวละเมอเลยตื่นบอคิดคิดว่าพี่ดอกบอ <laughs> บอแมนกับห่จักรยูแบบลมแหง้งอ๋อดอยอยไม่ลไหลั่งอหลแห้ะแต่คอยนอนอยู่ <h> ในห้องเช่ากัยังอันเชียงอันจีตึมตอยู่เชียงลมแหง้งเมื่อคืนนี่คือนอนเลย ลมเย็นบวานนี่ก็คือกัดในท้องมือนั่ะแต่ไข่ไข่ได้แบบนอนในห้องนะไข่ไข่ได้มันอุ่นอันนี้แบบมันนอนในนี่นอนนานๆๆๆๆนาๆนๆๆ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 ๆาๆๆันๆๆาๆๆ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 น้อๆๆ่ๆอๆรๆๆๆๆๆอๆๆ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 ๆมๆมๆๆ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 ่น้ nào cá chú phay pin có bọ vừa vừa chú vừa vừa mi phai vào Nào chạch chú, chạch chú, khỏi phải... á Khỏi nào cứ gần Thằng thang nào phân xay đây phía nọ người Chú con phai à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  แม่นผู้ตุ้ยๆะเนีจะบอกรถตุ้ยลราให้เลยเัวเระหัวเรอะเหยาะว่าอหยาะเป็นม่ให้แอย่าเาล่วโมบอกอยงได้อยู่ในคลิปข่อยแล้วก็เบิงคลิปแล้วเนาะเอาเบิ้งกัมันบิบ่อันนั้นเนามาชุดเนาะ้าก็เบิ้งชุดแล้วเนาะข่อยจะตัดชุดนี่รถขึ้นนะแบบสีขแบบไแบบกุว่า น้องใส่น่ะเบ็นคนหูได้เบาอืมเฮ้ยเบาฮันหมดบ้านนี่โอ้ยลาวอะไรเป็นคนหูเบาแม่นทางน้องไสเพิ่นเก่งพี่น้องเลยเก่ง<ม>ในทุกล้านเลยเฮาให้สรรแสดงอย่งางเบาอย่างนี้โอ้เพิ่นรับมือเฮาไล่เบิดพี่น้องเลย <ขอ S 1> ทางเอฟซีเพิ่นก็โอ้ชื่นชมมาหลายทางน้องไสเพิ่น<ม>พี่น้องเลยเพิ่นเป็นเด็กที่มีพรสวรรค์ได้ทางน้องไสเก่งได้พี่น้องเลย มีพรสวรรค์นในด้านการแสดงนะคำเบา่าคำจา่าเพิ่นได้เบิดพี่น้องไงเจ้ากระห้ายเราคอยแสดงคอยจะแสดงนะ,ะแสดงนะแมะ่จ้ะเจ้าเจ้าเจ้าอยากเป็นยังเจา้าฮะไปนี่อ่าเป็นอยากเป็นยังนี่แม่แม่แต่ทำนี่เจ้าก็ยังจะสููแล้วโบได้ดอกแมน,แมนคือคือน้องชายเพิ่นนี่เขาถามปุ๊บตอบปับ๊บโดโบต้องขึ้น แน่นบ,บเลยแมน่นมีพรสวรรค์นในเรื่องนั้นเจ้าก็เก่งไปอีกล้านนึงเราคือเก่งเกือบทุกล้านเอาเชงสันใช่ไหมข่อยคนตรงเราได้ข่อยเ่าในนี้เราได้ขอ่อยมีแต่หัวเลยแล้วเก่งด้านหัวจย่างนะแมนโยอะไร่มดีตลอดพี่นนองเลย กินบ่ขนมนี่ยใช่ฮะอยากเข้าอยู่ในนี้อยากเข้าอยากเข้ากี่กินขนมกินขนมบ๊อบกินเลยนี่ว่าะขนมอยากเข้าอยากเข้าเอามาม่าเป็นยังต้มมาม่ากินเบิดบดแล้วบ่าวมะม่าแยังอยู่ยังอยู่เนาะถั่แดงอ๋อโอเคเอาขนมน่าจะเนาะขนมกันใน้เราเลยโอ้เข่ามันี่อุ่นเลย ขนมก็ได้กินมากินน้ำกันนี่แหละกินแล้วเจ้าผู้อยากเข้านะค่อยกินนะค่อยเจ้ากับกินบอคอยอิ่มนะค่อยกินวะเอาเอาให้เพิ่มด้วยอ่าอ่าอ่ากินบอสีแกะนี่บอคอยอิ่มนะค่อยกินเข่ามาเลยกินเข่ากันเนี่ยกินเข่าครับแกงหน่อไม้บปะ บอกกินข้าวกับกินข้าวกับรัฐชิตไปซื้อเห็ดก่อนซื้อซื้อยังอีกเห็ดก่อนซื้อปลาแด้แล้วก็ซื้อผักกระแนงผักกระแนงกับซื้อบอกโยผีบุมมี่วะใช่บุมมี่อาบัดเทื่ยนน้องชายล้วคือมีเรับปลูกเอาบอกโอ้แถวนี้บุมีเนาะแถวนี้เนาะแล้ววิชื่อชื่อกระดูกชื่อกระดูกแซ่บกระดูกยังกระดูกหมู ไปซื้อแค่ซื้อบรรลุงไก่เติบเลยเหรอไหมกับบกบกไก่ไปน้าแบบเคยไปแล้วกับบับไไวบบเป็นย่างกับแกงแต่น,นอ้อยฮะน่ะมัน,มนบบชีชิ้นเปลืองลายยางขะบ,บัวเป็นย่างเราแตอนนั้นนะของชิกินแกงแน้ำไม้เนาะบอได้ชิกินในแกงโมเพราะว่าไม่ใช่ชิ้นเปลืองลายยางลายยางเขาเรียกแทอ่าแซ่บท้มาแท้ก็ขึ้นอยู่ครับ คนแกงบรอกเกวกับสีนโมเด้อทำไมว่าบ่ใส่สีแล้วมันบ่แซ่บมันโปรหนัวบรเกเยวนะทางสาวมอน้าแกงบ้านนี่แล้วใช่แต่อันเกลือบประแดกดปิงนัวกันยังแฉะเราเราใส่อันนั้นได้ใช่ยังขะนอได้เอาเจ้าก็ใส่แต่ว่าแต่ว่าทั้งแต่แต่แต่ว่าทั้งบ้านข่อยนี่บรอกเกใช่ได้ขะนอ ปานค่อยกับซุกกันถ้าก็หูดแต่ร่างและทำร้างในวใสดุผนอยได้ค่ะโดย,โดยมันแทบมัน<ะ>โคเเป็นสูตรภายสูตรมั่นพี่น้องแต่ก็แทบโอเคชนะเดี๋ยวหนาวแลวพี่น้องสไว้จะได้ขอตัวจบคลิปก่อนพี่น้องเลย่อยหนาวขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเอฟซีเวิร์ดสุขุสุคนที่เข้ามาติดตามและให้กำลังใจทั้งสองบารายพาลุยเนาะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้กับบอายกับสาวันคอโตลาไปแล้วพี่นอ้องสบายดี yeah.